สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มา เที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกตามเคยครับ ก็พอดีผ่านมาเจอกับต้นว่านชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าว่านพญากาสัก ก็เคยถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอไปหลายคลิปแล้วครับแต่ว่า มาวันนี้มาเห็น ดอกของเขานะครับกลายเป็นเม็ดแล้วครับ ไอ้ตอนที่เป็นดอกมันจะเป็นดอกเล็กๆดอกเล็กๆแต่ว่าเป็นช่อใหญ่เป็นช่อกระจะใหญ่ๆสีขาวๆอมเขียว แต่ตอนนี้แปรสภาพเป็นเม็ด เม็ดที่ยังดิบอยู่ก็จะเป็นสีเขียว ส่วนที่แก่และสุกแล้วจะเป็นสีดำครับ จะ เป็นว่านที่มีลักษณะใบใหญ่มาก บางท้องถิ่นก็เรียกกันว่าเสือนั่งร่ม หรือว่า ว่านเสือร้องไห้ ต้นนี้ขึ้นในซอกหิน แล้วเขาก็เอนลงไปครับ คือรับน้ำหนักไม่ไหวก็เอนพาดลงไป ก็จะเด่นไปในทางคงกระพันชาตรีครับ ว่านพญากาสัก ก็จะใช้ เอาหัวนะครับไปหั่นตากแดดให้แห้ง เวลาใช้ก็เอามาเคี้ยวๆ จนลิ้นเกิดอาการเห่อชาก็ได้ผลครับ คือว่าจะคงทนต่อ ของมีคมต่างๆแต่ก็ จะมีฤทธิ์ได้แค่ชั่วเบาเดียว หมายถึงว่าพอปัสสาวะออกก็จะหมดฤทธิ์ ก็เป็นที่นิยมของ นักเลงนักมวย นักชนไก่ในสมัยก่อนๆนะครับ จะเอาให้นักมวยกินก่อน ขึ้นเวทีชกหรือว่าเอาให้ไก่กินก่อนจะลงสังเวียน ว่านพญากาสักก็จะมีด้วยกัน3ชนิดครับ มีชนิดเขียว ชนิดเทา แล้วก็ชนิดแดง ต้นนี้น่าจะเป็นชนิดเขียวครับ ถ้าขึ้นในที่ที่สมบูรณ์ต้นจะสูงเป็นเมตรเลยครับ แล้วใบก็จะใหญ่ ใบจะใหญ่กว่านี้มาก ถ้าสมบูรณ์ อันนี้ไม่สมบูรณ์อยู่บนหิน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ว่านสากเหล็ก หรือบางท้องที่จะเรียกว่านตาลเดียว ว่านสากเหล็กหรือว่าตาลเดียวหรือจะมีสรรพคุณไปในทาง รักษาภายในของผู้หญิงครับ ตัวอันนี้เป็นกระเจียว กระเจียวป่าชนิดนี้จะออกดอกที่โคน เดี๋ยวตอนนี้ดอกเขาโทรมไปแล้วครับ กระเจียวจะมีอยู่เยอะบริเวณนี้ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้ ดอกไม้ ว่านป่าบางชนิด ก็เอามาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ว่านพญากาสัก กำลัง เปลี่ยนจากดอกกลายเป็นเม็ด ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ